More than mom, more than family บ้านนี้มีทุกอย่าง
กลับมาสู่ช่วง Family Update นะครับ เรามาอัปเดตความรู้ดีๆ ที่มาจากธรรมชาติรอบตัวเราดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเทคโนโลยี แหล่งท่องเที่ยว และก็เทรนด์สำหรับเด็กและครอบครัวด้วยนะครับ การจ้องจอนานๆ ไม่ว่าจะเป็นจอแท็บเล็ต จอคอมพิวเตอร์ จอสมาร์ทโฟน รวมถึงจอโทรทัศน์แบบนี้นะครับ โอ้โห เด็กๆ ถูกเตือนเยอะเลยว่าเดี๋ยวสายตาจะสั้น สายตาจะเสีย วันนี้ผมมีข่าวดีที่จะมาแก้ปัญหานี้ น่าสนใจครับ เราไปอัปเดตพร้อมกันเลย
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง FamilyUpdate ครับ ช่วงนี้เราจะมารีวิวเทรนด์ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เทคโนโลยีสุดล้ำ ที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัว มาฝากกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ดวงตาเป็นอวัยวะที่สำคัญ เพราะลูกยังเล็ก คุณพ่อคุณแม่จึงไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับสุขภาพตาของลูกน้อยกันเท่าไหร่นัก เห็นตาของลูกผิดปกติ ก็คิดว่าไม่เป็นอะไร ประเดี๋ยวคงดีขึ้นเองแต่หารู้ไม่ว่าพัฒนาการดวงตาและการมองเห็นของลูกไม่ได้สมบูรณ์แบบมาตั้งแต่เกิด ยังต้องมีการพัฒนาต่อไปอีก และเจ้าจอสี่เหลี่ยมกับเด็กยุคนี้แทบจะแยกจากกันไม่ออก แต่ถ้าลูกติดจอมากๆ คงไม่ดีแน่ เพราะมีผลเสียต่อการมองเห็น แต่จะแก้ปัญหาอย่างไรนั้นมาชมกันครับ เนื่องจากธรรมชาติของเด็กชอบเพ่งและจ้อง ทำให้วัดค่าสายตาได้เป็นสายตาสั้นมากกว่าความเป็นจริง หรือวัดค่าสายตายาวได้น้อยกว่าความเป็นจริง ในปัจจุบันก็มีเครื่องตรวจวัดสายตาที่ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นการตรวจวัดสายตาจากการประเมินค่าสายตาเบื้องต้น ด้วยเครื่องวัดสายตาคอมพิวเตอร์ และเครื่องสลิตแลมป์ เครื่องมือที่ใช้ในการตรวจดวงตา เพื่อดูแนวโน้มการเป็นต้อกระจก เยื่อม่านตา หรือความผิดปกติอื่นๆได้อีกด้วย เพราะดวงตาเป็นอวัยวะส่วนสำคัญในการเรียนรู้ เด็กหลายคนต้องสูญเสียโอกาสในการเรียนรู้และการมองเห็น ด้วยความชะล่าใจ หรือรู้ไม่ทันปัญหาของคุณพ่อคุณแม่ ดังนั้นการรู้ก่อน แก้ไขก่อน ไม่รอให้สายเกินไป ด้วยการหันมาใส่ใจและสังเกตดวงตาของลูกน้อยกันนะครับ และนี่ก็เป็นเรื่องที่ FamilyUpdate นำมารีวิวให้ได้ชมกัน สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรให้ติดตามนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ